ด้านหลังขอเสียงหน่อยด้านหลัง
นี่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 แบบ street Bob แบบนี้ ติงเกอร์
เอ๊ะ
นี่สตเนี่ยล่ะ street Bob พวกพวกเนี่ย
โอ้ประกาศนางของคนแล้วเนาะ
เฮ้ยบ่กล้าแล้วเนาะเขาบ่ให้จับของกันดิ
มาเลยค่ะ มันต้องอย่างนี้สิ วัยรุ่นขอเสียงหน่อยแล้ว รักทำไมนะรักทำไมนะมันคิดมากรักทำไมนะชีแล้วก็ยังชีแล้วก็ยังไม่ชีแล้วก็รักทำไมนะ ฉันฉันคนอื่นก็แค่คนอื่นมันก็
นี่ยังโหด
ออกรักทำไมออกรักกันมาแล้วนะ
ใหม่ๆเลยมันจะคันใหม่ๆเลยวะ
ไป นะนะ ไปนะนะ
สปอร์เตอร์ก็มีครับ นี่สปอร์เตอร์นี่
บอกว่าเขามักเขามัก
ชิคาโน่ นี่ ว่างมา เออ ยังได้สัมผัส
ครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะก็เป็นพิธีงานอย่างสมบูรณ์แบบด้วยนะคะ
เรียกว่าช้างทริปและยิ้มให้สุขนะครับเรื่องราวของคำว่าปลดทุกข์สนุกกับคำว่าบุรีรัมย์
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเอ่ยนามว่าบุรีรัมย์จะทายทักกับคำว่าบุรีรัมย์ประเทศที่เรียกว่าจังหวัดที่เราจะงัดกับคำว่าจงมีความสุขและสนุกทุกคนค่ำคืนนี้คนไทยในสยามประเทศขอเสียงปรบมือให้กับบุรีรัมย์เราด้วย
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะแล้วก็
และตอนนี้นะครับเรา
ในลำดับถัดไปค่ะนะคะจะให้พี่แอดนะคะพี่แอดมอบของที่ระลึกค่ะให้กับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพลตำรวจตรีรุตพงษ์เนาวรัตน์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
และแน่นอนครับนั่นคือของแทนใจที่อยู่ข้างกายจะทายทัก Commander is on the truck แล้ว
You got to hide it, hide it, hide. The old man is down the road. He got the voices speaking riddle. He got the eyes black as coal. He got a suitcase.